โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
มาแล้วทุเรียนราคาถูกเจ๊ขวัญใจ 800 ไร่ ทุเรียนออนทัวร์กระตุ้นเศรษฐกิจเมืองลพบุรีกลางห้างดังเงินสะพัดมาแล้วทุเรียนออกจากสวนสดๆใหม่ๆจากทุเรียนเจ๊ขวัญใจ 800 ไร่ออนทัวร์มาที่จังหวัดลพบุรีให้คนลพบุรีได้ชิมทุเรียนหวานๆมาเสิร์ฟถึงที่ในราคาก็ไม่แพงจับต้องได้คาดว่ากระตุ้นเศรษฐกิจคึกคักประชาชนแห่ซื้อกันล้นห้างเมื่อเวลา 11:30 น.ของวันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการซื้อทุเรียนในบริเวณลานหน้าห้างบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์สาขาจังหวัดลพบุรีตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีได้มีประชาชนชาวลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาซื้อทุเรียนในราคาถูกสดๆใหม่ๆจากสวนราคาไม่แพงให้คนลพบุรีได้กินกันทั่วหน้ากินให้อิ่มสำราญกินกันแบบสุดๆไปเลยเจ๊ขวัญใจ 800 ไร่เจ้าของสวนทุเรียนเจ๊ขวัญใจได้เปิดเผยว่า
ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาที่บิ๊กซีจังหวัดลพบุรีนะครับอำเภอ
ค่ะพี่
เมืองจังหวัดลพบุรีตำบลท่าศาลานะครับพบกับ เจ๊ขวัญใจ
ได้
เจ้าของทุเรียนใช่ไหมครับ
ใช่เจ๊ขวัญใจ800ไร่ค่ะ
เป็นอันนี้เป็นโครงการเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะเป็นของคนขายค่ะพี่แล้วก็เป็นเจ้าของสวนเองด้วยอะค่ะ
อ๋อเจ้าของสวน
ใช่ค่ะ
เอามานี่แบบราคาเป็นไงราคา
เรามีราคา139นะคะลูกค้าเรามาขายในราคาส่งนะคะให้ลูกค้า ได้จับต้องได้ราคาจับต้องได้นะคะเราเปิดอยู่ที่ตอนนี้เราเปิด3จุดนะคะมีบิ๊กซีเก่าแล้วก็บิ๊กซีใหม่ตรงนี้แล้วก็อีกบิ๊กซีหนึ่งก็กำแพงเพชรนะคะ
อ๋อมีบิ๊กซี 2บิ๊กซี1 ครับ
นั่นแหละก็เดี๋ยวเราจะมีการไป จบจากนี้เราก็จะไปตากนะคะ ไปตากแล้วก็น่าจะไปขึ้นเชียงใหม่กันนะคะ
แล้ว ราคาเป็นไงครับราคา
ราคา139พี่มี139ถ้ามันมีช่วงจัดโปรก็มี99บาทแล้วก็มีลูกละ49บาทช่วงเวลาจัดโปรช่วงเช้านะคะใครมาทันช่วงเช้าก็จะได้โปรทางร้านไปนะคะแต่ราคา139นะคะ139อย่างนี้เลยนะคะสวยๆกลมๆเลยนะคะ อันนี้ซื้อไม่จำกัดลูกนะคะลูกค้าจะซื้อกี่ลูกก็ได้นะคะ
แล้วรับประกันไหมครับคุณภาพ
รับประกันเนื้อค่ะลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อไปเจอขาวเจออ่อนนะคะกลับมาเคลมได้หรือว่าทักเพจไป เจ๊ขวัญใจ800ไร่ได้เลยนะคะเราเคลมทุกกรณีของลูกค้านะคะไม่ว่าเจอขาวเจออ่อนเจอหนอนนะคะเคลมหมดนะคะแต่กรุณาว่าลูกค้าก่อนแกะกรีดสามเหลี่ยมเช็คเนื้อให้ดีก่อนนะเพราะว่าบางครั้งเราขายทั้งดิบและสุกปนๆกันไป
อ๋อแล้วจะอยู่ที่นี่จะจำหน่ายที่นี่กี่วันครับ
ใช่ พรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะพี่เรามา 3 วันเรามาจัดโปรโมชั่น3วันนะพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ
พรุ่งนี้วันสุดท้าย
นี่ทรงสวยๆเลย อย่างเงี้ยก็4 5 6 ภูเลยนะคะ ลูกค้าทรงสวยนะคะ อันนี้ลูกนี้สุกไหม
แล้วราคาเดียวกันหมดเลยเหรอ
ราคาเดียวกันหมดทั้งร้านเลยค่ะ ลูกค้าพี่ดูเนื้อนะคะ
อ๋อ
ดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่ามันเป็น
โอ้
สีเหลืองเปลือกบางนะคะ
สีเหลืองสวยกว่า
นี่
ทุกลูกทุกลูกรับกันคุณภาพถูกต้องไหม
สวยๆรับประกันคุณภาพทุกลูกเลยค่ะ
เปลี่ยนได้ว่างั้นนะ
ค่ะ เปลี่ยนได้ค่ะลูกค้า
เออ
ลูกค้าซื้อในราคา139ไปลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าทุเรียนไม่ดี กลัวเอาไปแล้วอ่อน
อ๋อ
ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ทางร้านรับเคลมนะคะ ลูกค้านี่ใบการเคลมของเรา มีใบการเคลมมีวิธีการปอกให้ลูกค้าเรียบร้อย ให้เรียบร้อยพอวิธีการแกะกรีดสามเหลี่ยมเช็คเนื้อ
แล้ว มาที่ลพบุรีที่บิ๊กซีเนี่ยเป็นไงฮะได้ผลตอบรับ
อ๋อก็ผลตอบรับโอเคได้อยู่ค่ะ
พอได้พอได้
ก็โอเคค่ะ
โอ้
ใช่
แล้วจากนี้แล้วต่อจากนี้ไปที่ไหนครับ
เราน่าจะไป ไปตากค่ะพี่ตากขึ้นเชียงใหม่ไปเลยนะคะ
โอ้นี่ก็สัญจรไปทั่วประเทศเลยว่างั้น
ไปทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
โอ
ทั่วบิ๊ก้ซีนะคะ ร้านทุเรียนขวัญใจ800ไร่เราจะไปตามพวกโลตัสบิ๊กซีนะคะ
โอ้ คนละ
ก็คือ2ห้างแค่นั้นที่เราจะไปนะคะ
อ๋อครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ใช่ ครับขอบคุณค่ะ นี่ทีมงานเรา
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน